โดยเฉพาะหลังจากวันที่ 18 เป็นต้นมาหุ้นร่วง ร่วงอย่างไม่มีเหตุผล เหตุผลที่ร่วงก็มาจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ตกต่ำอย่างต่อเนื่องจนถึงแบรนด์นี้โพล นะครับของประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งเข้ามาบริหารประเทศเกือบ1ปีแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคะแนนนิยมของเขาต่ำลงเพราะไม่สามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด -19 ได้ทำให้หุ้นต่างๆร่วงลงอย่างต่อเนื่องในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับเรื่องของสถานการณ์ของหุ้นที่กำลังร่วง นะครับเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 และสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกในช่วงเวลานี้ เริ่มต้นคนที่มีชื่อเสียงนั้น ทิช นัทฮัทนะครับ ภิกษุนิกายเซนชื่อดังชาวเวียดนามนะครับละสังขารด้วยวัย 95 ปี พระอาจารย์นิดนัทฮัทนะครับฮันนะครับซึ่งเป็นภิกษุนิกายเซนกวีและนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิเสรีภาพชาวเวียดนามผู้มีชื่อเสียง มรณะอย่างสงบในวัย 95 ปีที่เมืองเวนะครับอันเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทาง ธรรมะนะครับท่ามกลางศิษยานุศิษย์ จำนวนมาก นะครับซึ่งผมเคยเรียนไว้แล้วนะครับคนมีชื่อเสียงจะเสียชีวิตในขณะที่ UN ประณาม พันธมิตรซาอุดิอาระเบียยิงถล่มเรือนจำเยเมนตายเกลื่อนกว่า 60 ศพ อันไตนิโอ ตูเตียเรสนะครับเลขาธิการสหประชาชาติ กล่าวประณามปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของกลุ่มพันธมิตรซาอุดิอาระเบียนะครับต่อเรือนจำจังหวัด ซาดาของเยเมนซึ่งอยู่ในการควบคุมของกบฏฮูตีซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับไม่ต่ำกว่า 60 คน นะครับในขณะที่ปักกิ่งก็ยืนยัน ว่าไม่ต้องการ แต่ตะวันตกนะครับ ยังคงคิดว่าจีนมุ่งมั่นจะเป็นเจ้าโลก ศาสตราจารย์เหวินหยางนะครับเสนอความคิดเห็นว่าสหภาพโซเวียตนะครับล้มเหลวเนื่องจากความมุ่งหวังต้องการสร้างฐานความเป็นเจ้าใหญ่ครอบงำเหนือโลกนะครับเขายืนยันว่าจีนไม่ได้มีความทะเยอทะยานเช่นนั้นอย่างไรก็ตามผู้คนจำนวนมากในตะวันตกไม่เชื่อ และพร้อมเข้าสู่สงครามนะครับระหว่างแดน บังกรนะซึ่งเป็นความขัดแย้ง ในขณะที่ ลุงต้องการผจญกับสึนามิว่ายน้ำอยู่ 28 ชั่วโมงรอดชีวิตมาได้ ชาวตองกานะครับวัย 57 ปีได้ฉายาว่าอควาแมนนะครับตัวจริงหลังจากถูกผจญคลื่นสึนามิจากภูเขาไฟระเบิดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและเอาตัวรอดมาได้ด้วยการว่ายน้ำอยู่กลางทะเลนานถึง 28 ชั่วโมง การระเบิดรุนแรงของภูเขาไฟ ฮุงกาตองกาฮุงกาฮาบาปายนะครับเมื่อ 15 มกราคมที่ผ่านมาส่งผลทำให้เกิดคลื่นสึนามิ นะครับซัดฝั่งเข้าทำลายหมู่บ้านและรีสอร์ทริมทะเลของตองกาและทำให้หมู่เกาะ ซึ่งมีประชากรราว 105,000 คนนะครับถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเนื่องจากระบบสื่อสารล่ม ซึ่งลิซาลาอาศัยอยู่บนเกาะ อาตาตาห่างจากกรุงนูกูอาโลฟาไปทางตะวันตกเฉียงเหนือราว 8 กิโลเมตรได้รับคำเตือนจากญาติว่าจะเกิดสึนามิตามชายฝั่ง จึงรีบปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้และหลบหนีมาหลังจากที่คลื่นลูกแรกผ่านไปแล้วทว่าสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อลูกที่2ซึ่งใหญ่กว่าแรงกว่าซัดเข้ามาและซัดครอบครัวออกไปกลางทะเลเขาเล่าว่าใช้เวลาดำผุดดำว่ายยาว 28 ชั่วโมง จนกระทั่งไปโผล่ที่ปลายด้านใต้ของเกาะ กาตาปูนะครับซึ่งอยู่อีกฟากหนึ่งของประเทศ ลูกสาวของเขาได้โพสต์ข้อความนะฮะการเดินทางข้ามทะเลของบิดาตลอด 28 ชั่วโมงถึงภาพดังกล่าวได้ถูกแชร์ไปอย่างกว้างขวาง เจ้าที่สมาคมนักกีฬาว่ายน้ำแห่งอเมริกันซามัวบอกว่าสิ่งที่โฟเลาทำนั้นน่าอัศจรรย์มากเพราะเป็นการเอาตัวรอดจากภัยธรรมชาตินะครับลักษณะเช่นนี้ย่อมเกิดแรงกดดันอย่างหนักทั้งร่างกายและจิตใจแถมยังต้องว่ายน้ำในเวลากลางคืนด้วย อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับปรากฏว่าหนุ่มอินเดียหัวร้อนบุกเผาธนาคารแค้น ไม่อนุมัติเงินกู้นะครับ ตำรวจอินเดียทำการจับกุมหนุ่มหัวร้อนนะครับเผาธนาคารในรัฐกรณากฤษณะนะครับถูกธนาคารปฏิเสธไม่ให้สินเชื่อ วาซิมนะครับวัย 33 ปีซึ่งเป็นเจ้าที่องค์กรการกุศลแห่งหนึ่งเดินทางไปที่ธนาคาร คานาราแบงค์นะครับเพื่อขอกู้เงินจำนวน 1.6 ล้านรูปีหรือประมาณ 700,000 บาทเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาทว่าธนาคารไม่อนุมัติสินเชื่อให้เนื่องจากเอกสารเขายื่นข้อมูลไม่ตรงกันถือว่าเป็นการผิดเงื่อนไขของธนาคาร เขาโมโหได้ขับจักรยานไปยังธนาคารอีกครั้งเมื่อ 9 มกราคมก่อนพังประตูเข้าไปราดน้ำมันและจุดไฟเผาอาคารระบายความแค้น นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องของนาฬิกาวันสิ้นโลก ยังถูกปรับไว้ที่100วินาทีก่อนหายนะ นักวิทยาศาสตร์นะครับ ด้านปรมาณูยังคงปรับให้เข็มนาฬิกาวันสิ้นโลกอยู่ที่100วินาทีถึงเที่ยงคืนเพื่อสื่อว่าวันหายนะโลก กำลังใกล้เข้ามาถึงท่ามกลางวิกฤตสถานการณ์โควิด -19 ที่กล้าชีวิตนะครับชาวโลกกว่า 5.6 ล้านคนไปแล้ว เหตุการณ์น่าตะลึงเกิดขึ้นนะพบแนวปะการังสภาพสมบูรณ์ใต้ทะเลลึกนะครับมีความยาวถึง3กิโลเมตรนอกชายฝั่ง ตาฮิติ นักวิทยาศาสตร์นะครับเผย ผล การค้นพบแนวปะการังนะครับเก่าแก่รูปคล้ายดอกกุหลาบขนาดยักษ์นะครับซ้อนกันอยู่ในทะเลลึก นอกชายฝั่งตาฮิติ น่าทึ่งเพราะเป็นปะการังที่มีความสมบูรณ์ไม่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศที่เกิดขึ้น นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งสภาวะเศรษฐกิจหุ้นของสหรัฐอเมริกาปิด นะครับสัปดาห์ลบในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่การแพร่ระบาดโควิด -19 ส่วนดาวโจนส์พุ่งอีก 450 จุด หุ้นดัชนีหุ้นใหญ่นะครับทั้ง 3 ของสหรัฐอเมริกาดิ่งลงอย่างต่อเนื่องในวันศุกร์ฉุดหุ้นของบริษัทนะครับ Netflix โดย NASDAQ นะครับกับ S&P 500 นะครับปิดสัปดาห์ ร่วงหนักสุดตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับคะแนนนิยมร่วงลงอย่างหนักนะครับหลังจากที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด -19 ได้ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นสถานการณ์ของโลกขณะนี้สภาวะหุ้นกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่องนะครับที่เห็นได้ชัดเจนคนที่มีชื่อเสียงเสียชีวิตนะครับคราวนี้เป็นพระชื่อดังในเวียดนามนะครับเป็นพระภิกษุนะครับก็เสียชีวิตด้วยเช่นกันอย่างไรก็ตามนะครับการเสียชีวิตของคนจำนวนมาก เกิดขึ้นฮะหลังจากที่ทางซาอุดิอาระเบียใช้วิธีการโจมตีคุกนะครับซึ่งเป็นกลุ่มกบฏฮูตีซึ่งมีการขังผู้ต้องหาไว้เป็นจำนวนมากซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีทั้งภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงนะครับเหลือเฉพาะการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่กำลังจะเกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับหลังจากวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2564 5 ประการที่ผมเรียนข้างต้นนั้นจะเกิดขึ้นและอีกรอบหนึ่งจะเกิดขึ้นวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นะครับปรากฏการณ์ลักษณะดังกล่าวนะครับเราได้เห็นการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะหลังจากวันที่ 18 เป็นต้นมาหุ้นร่วง อย่างไม่มีเหตุผลเหตุผลที่ร่วงก็มาจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ตกต่ำอย่างต่อเนื่องจนถึงเวลานี้โพล นะครับของประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งเข้ามาบริหารประเทศเกือบ1ปีแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคะแนนนิยมของเขาต่ำลงเพราะไม่สามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด -19 ได้ทำให้หุ้นต่างๆร่วงลงอย่างต่อเนื่องในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามสถานการณ์ทั่วโลกขณะนี้น่าจับตามองฮะจีนปฏิเสธว่าไม่ต้องการเป็นมหาอำนาจ ประกอบกับสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดและขณะที่สหรัฐอเมริกาพยายามจะทำการเจรจากับรัสเซีย เรื่องของเหตุการณ์ในยูเครนนะครับซึ่งรัสเซียยังไม่มีท่าทีว่าจะบุกนะครับแต่ทำการซ้อมรบอย่างไรก็ตามสหรัฐอเมริกานะครับกับกลุ่มนาโต้ก็พยายามทำการเจรจาเพราะที่ผ่านมาในอดีต ฝั่งสหภาพยุโรปได้วางแผนในการร่วมกันยึด แบ่งแยกนะครับรัสเซียจากโซเวียตรัสเซียกลายเป็นรัสเซียหนึ่งในนั้นก็คือยูเครนถูกแบ่งแยกออกมาเป็นประเทศเอกราช กล่าวนี้รัสเซียพยายามจะเอาคืนแต่ฝั่งมหาอำนาจอย่างยุโรปนะครับและก็กลุ่มนาโต้ไม่ยอมให้คืนเพราะจะทำให้รัสเซียเป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่มากขึ้น นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปพรานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา